มา มา ค่ะ มาทางพี้จ้ะ อันนี้อันสิพาไปกราบรูปเหมือนหลวงปู่เด้อจ้าเด้อ มือสั่นแล้ว ถือกล้องย่าง อันนี้มากราบรูปเหมือนหลวงปู่เด้อ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอันหม่องหลวงปู่เพิ่นอยู่นี่แหละจ้ะ ตรงข้ามกับวัดนี่แหละ ของกินของขายก็บ่อึดพุ้น นำโชคพุ้น เลขนำโชค ลอตเตอรี่นำโชค รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รออยู่ ใครบ่อยากได้รางวัลที่ 2 ก็เอารางวัลที่ 1 เด้อ พู้นรูปเหมือนหลวงปู่ มีโอกาสมาแล้วก็กราบอธิษฐานขอพรหลวงปู่เด้อ อธิษฐานเอา อธิษฐานเอาจ้ะ มีโอกาสแล้ว อธิษฐานเอาเด้อ ผู้ใดสิขึ้นก็ขึ้น ก็ขึ้นได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ ผู้ใดบ่ขึ้นก็กราบอธิษฐานเอา ได้เบิดจ้ะ หม่องนี้เพิ่นก็อันจุดรักษาความปลอดภัย แต่ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นอันเฮ็ดพวงมาลัยไว้ พวงมาลัยดอกไม้ให้เช่าบูชา แล้วก็ขึ้นไปกราบรูปเหมือนหลวงปู่เด้อจ้าเด้อ อยู่ตรงข้ามกับวัดจ้ะ ญาติโยมญาติธรรมที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นก็มาหลาย มื้อนี้วันที่ 13 เด้อจ้ะ วันที่ 13 แล้ว 14 บ่ โอ้ 14 เออ 14 เด้อพี่น้อง 14 กรกฎา เอ้า อีก 2 มื้อเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา สังเกตเอาเด้อ คลิปนี้เด้อ สังเกตเอา เดี๋ยวว่าเดี๋ยวลำจวนสิขึ้นไปกราบเพิ่นทางเทิงอยู่จ้ะ อู้ สิขึ้นไปกราบเพิ่นทางเทิงอยู่ ลำจวนถ่ายให้เบิ่งก่อนซื่อ เอาแล้วเนาะ เดี๋ยวลำจวนขึ้นไปกราบก่อน ญาติธรรมหลายหลาย ญาติโยมศรัทธาหลายคักหลายแน่ เอาเลยเด้อ เดี๋ยวลำจวนขึ้นไปกราบก่อนเด้อจ้ะ เอาส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมีโอกาสมาก็มาเด้อจ้ะเด้อ อธิษฐานจิตเอา อันไหนเป็นดี อันไหนเป็นอันนั้นก็อยู่ที่กำลังแรงใจศรัทธาของเฮาดอก ผู้เพิ่นได้โชคเพิ่นก็ได้โชคไปเต็ม ถืกสองงวดสามงวดติดก็มี คือลำจวนมามื้อนี้แหละ หลานเพิ่นถืกสองงวดสามงวดติด เพิ่นก็พาเหมารถตู้มา เอา เดี๋ยวลำจวนขึ้นไปกราบก่อนเด้อจ้าเด้อ กราบรูปเหมือนหลวงปู่ก่อน เอาส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับเบิ่งรับชมเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า